เอาในเจลกี้ ทักทายสบายดีทุกคนคลิปนี้คือกับสองบ่าวโต Channel คือเขาเนาะ วันนี้สิพาทุกคนมาลงป่าเนาะตัวถึงแฮลงมาวันนี้มีทั้งแฮทั้งหมองทุกคนวันนี้ ถือว่าครบเนาะมีทั้งสอนนะ อ่ะรอลุ้นรอชมนะกันเนาะว่าวันนี้เขาจะมาหรือบ่ถือว่าถือว่า สี่หกแปดผู้ที่สิบคน สิบคนรวมถึงแอดมินแล้วก็บ่าวโต เป็นสิบสองเนาะโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยทุกคน ไปได้ได้ป่ะ แรงหยาบๆทุกคนเหมือน อ้าวบ่ว่าสิทันหรือบ่เนาะ ลืมก็ได้สอดกันหนึ่งเอ้าทุกคนงุ้มเลยงุ้มเลยนี่แหละ บ่สิทันหรือบ่เนาะ อืมยากกันเลยทุกคน โอ้ โอ้ได้ตัวใหญ่เลยพี่น้องนี่ โอ้คึกคืนขนาดมื้อนี้ ปลาเก็ตแหลบตัวใหญ่ โอ้ ซอยซอยซอย <laughs> จัดไปจัดไป โอ้ทุกคนนี่
ใหญ่เนาะ
โอ้ใหญ่เลยนี่ โอ้สุดยอดอะไรนี่ตัวละโลเนาะหนึ่งโลได้ทุกคนทุกคนทุกคน เอางมอีกแล้วงมอีกแล้วตัวนี้ ไปแล้วไปแล้ว บัวสิท่านกันทุกคนรอบนี้เนาะสิมันหรือบ่ เย็ด จ้าโอ้มุนคักเลยพี่น้องเลย โอ้ อาลาดเลยอาลาดเลยทุกคนนี่ ผมได้คุณแล้วบัวสิท่านหรือบ่เนาะ แห่น้ำลงไปอีก ตอนนี้ก็ห่าวอีกทีนึงเนาะทุกคนถึงแห่หวานเนาะ มาเลยมาเลยมาเลยบักใหญ่เลย ว้าว อาลาดเลยพี่น้องนี่ ว่าแต่ขนาดนี้ได้บักขอใหญ่ทุกคนนี่ อาลาดเลยนี่สำแขนมันว่า ประมาณหรือบ่เนาะเฮ็ด อืม ไปเลยไปเลยงมเลยงมเลย อืมถึงเลยถึงเลยทุกคน <laughs> โอ้บ่ทันสับเนาะตัวนี้
ไปมึงเลย อ๋ออย่างนี้นี่
<laughs> เป็นไงมันบ่ แล้วทุกคนนี่ โอ้บักใหญ่เลยนี่ โอ้มัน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 พี่น้องนี่ <laughs> จับคนเดียวเลยเพิ่นว่า ครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดเนาะสำหรับตัวนี้ ใส่ดิบบ่ อ่าตอนนี้ก็ได้ปลาหลายเติบแล้วเนาะทุกคนกำลังได้ เก็บหมองเนาะเก็บหมองหรือว่าเก็บด่างหรือเก็บตะข่ายเนาะ ข่ายดักปลาเนาะทุกคน ปลาใหญ่เลยทุกคนนี่ปลาแกลบนี่ตัวใหญ่สมควรเนาะ ก็ออกจากไส้บ่ได้เนาะ โอ้
แม่ปลาดุกหาจิตแล้วนะปลาหม้อแล้วจะกอด
เบิดบัดนี้คนงานมื้อนี้
นำปลามา คั่วกินเนาะหรือว่าเฮ็ดกินว่าสิซอยพี่น้อง ซอยดิบเลยเพิ่นว่า คันว่าอย่างหนึ่งก็คือก้อย ก้อยหรือว่าจับเนาะงมต่อไปเนาะทุกคนอ่าขึ้นมาเฮ็ดทามาคั่วทากะทาเนาะ สำหรับตัวนี้
โอ้ย สม สมตอนนี้กินหอใช่ไหมหมู
เปลี่ยนมือซอยไหมเนาะทุกคนตอนนี้เพราะว่า มือเก่าเขาว่าบ่ผ่านว่ะ เราทุกคนนี่ เดี๋ยวเริ่มมาได้เลย สองคนเนาะมีสองคนงม
ตำรวจด้วยตรงนี้วะ
ฮะ
เขาไปเมืองไม่ว่าตำรวจ
โอ้มัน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 พี่น้องเลย
กล่องมันที่เว้ย
ทุกคนเสียบปลาขอเนาะเรียกว่าอย่าง เสียบปลาขอเผานะก็ว่าแม่นอ๋อนี่ทุกคนนี่อย่างตัวที่สองเนาะ ถือว่ามีต้มมีแกงแต่มีจำน้ำเนาะ อ่ามีติบเขาเนาะทุกคน เออกำลังเริ่มสิกินข้าวกินน้ำเนาะตอนนี้ ทางน้องๆเพิ่นกำลัง ปิ้งปลาเนาะ นี่เรียกว่าเผาปลาขอพี่น้องเผาปลาขอใหญ่นี่
ปันวัด
เอามันเละ
เราก็ไม่อีกก็ไม่
หลายหลายคนกับคนเดียวนุ่งเสือ
เอาเสียบเลย
เอายังเตียงกันอยู่ทุกคน
เสียบ
เตียงกับบุลงโตเนาะ
เสียบ
ปลาคอไฟไหม้ละ
อืมคุณตี้
เสียบเอา
หันทางแรมหัน
อะไร
ว่าทุกคนวันนี้อากาศดีหลายเนาะสำหรับวันนี้เนาะถือว่า ดอกไม้ก็เริ่มเบ่งบานตามฤดูกาลเนาะพี่น้องมีดอกขะยอม ขะยอมแล้วก็ดอกแคบเนาะ ถือว่าดอกตะเพียน ที่กำลังเบ่งบานส่งกลิ่นหอมหวนเจ็บหลายมื้อนี้เป็นตาแซ่บเด้นี่ <laughs> ตอนนี้กำลัง
ไม่ออกแม่
นั่นเนาะ
บ่ได้
กำลังซอยซอยแล้วพี่น้องเอ้ยซอยแล้วกำลังสิใส่หมูแดงเนาะว่าใส่ดิบเลย
เยอะนะ
<laughs> กำลังปรุงแจ่วขี้แจ่วเพียเนาะ ได้ได้ทุกคนใส่หมูแดง <laughs>
พอแล้ว ทางนี้หันทางนึง
นั่งนึงนั่งนึงนั่งนึงไม่ได้พอ
เอาสาวเลย
ว่าหนึ่งก้อนว่าหนึ่งอยากแลนว่าหนึ่งดี
เราใส่หมูแดงเนาะทุกคนตอนนี้เนาะพอปะบ่พอ บ่พอย่างอีกข้างหนึ่ง
พ่อมันสิ
โอ้โหเห็นหาอย่าง
ล้างขันพี่น้อง จั่วๆเลย
โอ้ยข้าวหมูแดงบ่ต้องหัว
ยังมีห้างนะพี่น้องนี่
เอาพ่อเสร็จ
<laughs>
ว่าพักแต่เขาคืนนี้กูที่ไหนจะไปกูอยู่ว่า
เตต้าเลยเอ้ย
มาเลย
โอ้ห้างนี้พอดีพ่อเลยนี่
ทางเดียวพอเลยเลย
ตรงเลยเฮ้ย
พักแล้วเว้ย
ตรงแล้วนะเบิ้งเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ต้มตัวนี้ฮะขึ้นไปเอาตัวนั้นอีก
มา เอาไปมา
เอาใส่ต้มตัวนี้ฮะ
ว้าไอ้มอนไหมให้ทุ่มนี่
โอ้โห
พอเลย
เอ้ยบ่ยาก
ใส่น้ำใส่น้ำบีบมันก็ได้เนาะ
ต้มมันนี่นะต้มอันนี้
มันสมพูดแล้ว
ฟังมันจะไล่อยู่
นี่
เอาได้ไหม
เอาใส่
โอ้ย
ได้เลย
ต้มปลาใส่หมูแดงพี่น้องเอ้ยนี่ปลาคอใหญ่เนาะ เผาทุกคนนี่พอเผาตัวเผาสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสุกแล้ว ยังรอถาจับหรือว่าตากินพอเปรี้ยวกันเนาะ
เออยังไงยังนี่มัน
เออเออโอ้พอแล้วเว้ย
บีมันเอ้ยนั่น
ใกล้ได้เวลาแล้วทุกคนตอนนี้เนาะ
ได้อีกแล้ว
นี่จำบ้านแล้วก็แจว
ผมดีแล้วไปดี
นี่เผาปลาขอทุกคน โอ้บริเครื่องซ้ำทุกคน
ไอทีม
เว้ย
ต้มปลาเต็มซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เต็มซ้ำหรือว่าเต็มกระมังเนาะ
โอ้เขางาม
ได้เวลาแล้วพี่น้องได้เวลาแล้วมื้อนี้
เขางาม
บัวไปหรอกนะ
โอ้งามวะ
อ๋อนานๆที่เนาะทุกคนจะเพื่อว่า ไปรุ่นว่าเราจะได้ร่วมตัวกันเถื่อหนึ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ถ้วย
นำนำทีมงานแอดมินได้อพี่น้องแอดมินทุกคนมา
บัวควร
กำลังกำลังกำลังลงมือ ตอนนี้เนาะ กำลังลงมือเดียวทุกคนตอนนี้ มาได้มาได้ยังทันอยู่ตอนนี้
เออ
คือจัด คนงามได้พี่น้องเด้อ
โอ้ย
ไปได้ครับบ่
ครับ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 
มาดิมา ป่า มันระบบคน หยั่งเลยวะ
ยิบเด้
ตัวหยั่ง
เข้ากิน น้องมาครบเลย นะกินได้ลงมือลงมือ โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนี่ กินได้ผู้ละคนเนาะ
ยังไม่ไหวพี่
แบ่งไปสองถ้วย
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวหันเอาให้เขาแน่
มาห่วมมานะฮะมาห่วมลาย ไปไหม
อ๋อดูนะฮะ เห็นปะ มันจะไข่มาแห้งนะ
บอกว่าก็ทอดใช่ไหม
ถึงว่า
เฮ้ยจอย
เราขับไป อะไรแต่ผมมาที่ว่าผมอยากใส่
ไปล้าง
มันสินบ้าประมาณ
โอ้ย
มันแดงมันหนองบ้า ป่ามันนะ ป่าไม่
นะครับ
มันเป็นบ้า
เดินมา
แซ่บ
มามาพี่น้องมาดูแก้มนะว่า
ดูแห้งนี่เกินวัน
ว่ามันจะได้ โนวา
โอ้ย ผักลากันไล่พี่น้องเอ้ยมัน ตอนนี้ก็เศร้าทำไหนแล้วเนาะ
งาไปกินน้องไปมันหมุนเนาะ
ต้มเพิงโพดทำบ่จะต้มเพิง
เอาน้ำมุนน้ำ บวงเข้านี่แหละ จิก
จิกไปเลยละหน่อยวะ
ป้ามันบริเปื่อยขนาด บวงเขาจิกกินแต่ละน้อยเด้
ตักเอาตอนมันไงมันไงด้วยเนาะ มันอยากตักไงแต่มันเก่งใจ
เออนะ
ราคาถือแล้วมันตัวดินเนาะ
เอาซื้อตา
มาเลยที่ห้องคน รถไทย
ไปเลี้ยงหมูแดง
เด็กแดง
ไปได้ไปได้คักวะ
ยอดยอด
โอ้สุดยอดหลายพี่น้อง โอ้กินหลายคนคักเลยพี่น้องเอ้ย
หมดแดง มันเห็นยังไงมันลงมาบอลลูมัน
มันลงมามันได้กินข้าว
ลงมากินเอาซะเอาให้มันนะ
โอ้ทุกคนเนี่ย คนหมูแดงเนาะหมูแดงมันลงมากินมันได้ข้าวปลาเนาะมันลงมากินสิ ลงกินเนื้อปลา บัวลายลืมๆเลยเต็มเงาใหม่ครับ
เนี่ยแต่เนื้อกูบ่ได้มาปะ
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็บ่าวโตก็
เนี่ยมันได้มา
ได้เวลาเวลาสิกลับบ้านกลับซองแล้วเนาะ
มันบ่ได้คือ
อ่ะขอบใจทุกคนที่ติดตามนะครับชมคลิปเนาะ
เอาแล้วนะ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ต่อไปเขาฝากคำว่าสบายดีสวัสดีครับ
โอ้เจ๋วแล้วขับลิสดา
เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์กูนะ เมื่อไหม
เลยลงเต็ม
ไป
เป็นมันออกคือ